รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาลิทองประธานชมรมผู้สูงอายุ องค์ละ 1,000 ยกเว้นท่านเจ้าคุณพระที่นั่งตรงนี้ ได้ยินว่า อย่าหวานเยอะหวานน้อยนะทุกเขียวว่า นายนามไอศครีมมา อนุโมทนาบุญทุกคนทุกท่านทุกผู้ทุกนามที่ได้
อันนี้เอาลง อันนี้ถือว่าข้างซ้ายของเรานับเป็นครั้งที่จับต้องได้นะคะ พอได้นะคะ เมื่อกี้ดีว่าเดี๋ยวอย่างนี้นะคะนับไป10 ครั้งท่าที่สองของเราก็คือการ ยกเท้าค้างไว้ ขวาหันเฮ้ยมือขวาอยู่ทางนี้นะ หันเก้าอี้ไปทางนู้นจ้ะตัวเอ็กหันเก้าอี้
ก็อยากให้ โครงการนี้มั่นคงยั่งยืนต่อไป นายกชาญมาด้วยสิมานี่เลยขึ้นมาเวทีนี่เลยแหมสจไปไหนท่านอดีตนายกอบจเป็นผู้ที่มีบุญคุณต่อพวกเรานะวัดวาอารามในท่านอุดหนุนเลย แหมพอขาดนายกชาญแล้วมันแห้งไปหมดแต่ตามวัด <laughs> เพราะว่ามันขาดการอุดหนุน เพราะจะยังไม่มีเลยเราดูสิมามัวไปทำอะไรกันอยู่ <laughs> เพราะมันต้องทำได้แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ว่าห้องน้ำห้องสุขาอะไรต่างๆเอื้อเฟื้อและก็ชมรมผู้สูงอายุเนี่ยนะมีคณะกรรมการตั้งไว้เลย1 2 3 4อายุเท่าไหร่และตอนนี้เป็นโรคภัยไข้เจ็บหรือองค์ใหญ่แล้วหลวงพ่อเหลือศักดิ์สิทธิ์สมเด็จพระพรหมรังสีหลวงพ่อทันใจและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกมากมายเช่นปทุมธานีแล้วก็พระปทุมธรรมราชเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจขอให้ท่านทั้งหลายภัยอยู่เย็นเป็นสุขและมีสุขภาพแข็งแรงด้วยกันทุกท่านเถิด นายกชาญ
อนุเถระทุกลูกด้วยความเคารพ ขอสวัสดีท่านประธานชมรมผู้สูงอายุท่านคณะกรรมการท่านผู้ ที่ปรึกษานะครับท่านที่ปรึกษา
อดีตนะครับที่ผ่านมานะท่านก็มีน้ำใจนะครับถึงแม้ท่านไม่ได้ดำรงตำแหน่งแต่ท่านก็ยังมามี
สัมมาสัมพุทธัสสะมะโนนะโม โหมาสยารา
ส่งในการเจริญพุทธมนต์ในวันนี้ วันนี้ให้เฮงเฮงให้รวยๆให้ปังปังโชคดีทุกท่านนะครับและต่อไปตั้งนะโมอีกครั้งหนึ่งกล่าวคำบูชาครับ
ปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ
เทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะ
ชัยโยโห หิชยันสุชยมั ถ้าไม่อยู่สละสิทธิ์นะหมู่หนึ่งของควาย ดูนี่ถูกต้องไหม